สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตัวเลขสู่พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลข วิ่งล่างของพ่อเซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะเช่นเคยครับผม แนวทางตัวเลขของเพิ่นวิ่งล่างตัวเดียวครับ เสียดายครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่นให้ วิ่งล่างสองครับขึ้นบนครับผมครับเคยกับมีครับพี่น้องเนาะเคยมีคือกันขึ้นบน แต่ว่าส่วนมากเลยก็สิเป็นเลขล่างครับผมวิ่งล่างก็เขามากก็หลุด ครับ แล้วก็เพิ่นก็ว่างไว้มีสองแปดพร้อมครับผมเสียดายครับพี่น้องเนาะตัวประกบแปดมาแล้วครับผม เลขสามไม่มาครับผมครับ เลขสองเพิ่นเพิ่นขึ้นบนไปครับ เอางวดนี้อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะมาตามกันต่อเป็นแนวทางเลขลางหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนหนองคายครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเซียนหนองคายเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขล่างอย่างเดียวกับพ่อเซียนหนองคายกันเลยครับ กลับมาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนหนองคายครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ เป็นยังไงน้อบัดนี้ มาเฮ็ดงานแล้วบ่ครับ
ออกมาแล้วต่อแล้วเมื่อวาน
ครับ ครับ ใส่หนี้แล้วบัดนี้
เมื่อวานบ่ได้ออกมาได้ใส่มือหนึงเหลือมือหนึงตีนี่เขาอยู่
<laughs> ครับ
มืออื่นเพิ่นละจังสิเข้าไปมื้อแรกก็มื้ออื่นจะไปหาลาก
ฮะ
หาลากหานี่หาใส่หนี่เขาตัว
โอ้ เอา
โอ้ยอีกหลายมืออยู่ดอก
เอาเลขล่างแม่นๆนี่ละหาใส่จับลอตเตอรี่ไว้ก่อนครับผม
เห็นซาแล้วก็บ่ทันเขาจักเทื่อเขามาเสียเอ้ย
<laughs> หมายถึงจังใดนี่ว่าท่านลอตเตอรี่หรือว่าลงสาให้จังใด
บ่ทันเนาะขนาด โทรไปหาประจำว่าเขาจองแล้วบัดว่าโอ้ยจะเป็นแนวใด
เปลี่ยนขาใหม่เลย
จะเปลี่ยนมันก็บางเที่ยเฮา มันเงินบ่พออีกก็บอกกันได้นะ
โอ้ใครตรงนี้ติ
ได้ตรงนี้ล่ะมันก็บ่อยากเปลี่ยนผู้อื่นเดี๋ยวมองยาก
บ่ได้บ่ได้เป็นแบบว่าไปหายางนำตลาดแต่หยังกันบ่นี่
พอแล้วพิมพ์ไล่ส่งไปเบิ่งให้กันโลดแล้วใบลอตเตอรี่ก็บ่ไปเอาเขาถือเขาก็คืนเงินมาให้โลด
อืม ครับ
สำบายคือหยังเนี่ย
โอ้
เอามาใส่ถึงมือพุ่นน่ะ
ครับ
เป็นจังไหนงวดนี้ก็
ยังบ่ยังบ่ทันอยู่ติเอาเป็นจังใดก็คืออยู่ดอกครับผม
คือบ่
ครับ
คือบ่ต้องฟังเสียงมันนำมันรวด
นำเลยครับผม
ดับ จะไปสนมันบ่มีดอกเลขดับอ่ะ
บ่มีบ่มี
เอออันเว้าเว้าจักหน่อยเอออันสูตรนั่นมันมันเป็นเข้าทายที่ก็มาเชื่อ
สูตรที่ว่าบอกบนที่คุยกันบ่ครับ
เลขแปดตัวนะโอ้คันมีซุมนี้พ่อซื้ออยู่
ครับ
มีเบิดเลยทั้งบนทั้งล่างโอ้แต่ว่าเฮาสิโยงถือบ่ทันแหละ
โอ้หมายถึงไอ้ปลดหนี้นั่นบ่
มีเบิดเลยโอ้เว้าแล้วขนลุกว่ะ
เนี่ย
แต่ว่าก็เป็นสิบสิบก็เป็นสิบอยู่ดอกเล่นง่ายอยู่แต่ว่ามัน ถ้าถ้าสิโยงไปโยงมามันก็สิสับสนสิหลายทางหลายตู้
ครับ
มันก็ต้องมีเลขเด่นเนาะ
แม่นต้องมีเลขเด่นครับผม
แต่สันมันก็มั่ว
ครับ
แต่ว่านางมึงเมื่อวานเอ้ามันมีเบิดซุอันทั่วนี่ว่ะ คือคือทรงคืออยู่
ครับ เอาให้เอาให้ได้แขนแขนรถงวดนี้
จังว่าพยายามมันคือกับเป็นนางโอ้เฮ็ดคักหลายจนคือจังสิไข่นี่ เฮ็ดสองรอบสามรอบมานั่งตัดมันแม่นบ่แม่นบ่เอาอีกแล้ว นั่งตัดมันมันยองเลขบนนั่น
ครับ
มันเฮ็ดจั่งใดก็บ่เหลือบ่บ่เหลือแท้ๆคันมันมาแบบซ้อนๆหกงวดพุ่นเนาะ
โอ้
หกงวดนี่ที่ว่าวงตัวเดียวตัวเดียวมาน่ะ บัดนี้บ่เชื่อไผก็ลองมึงดูมันสิเป็นจังได
ครับ
ถ้ามัน มันมาได้โว้ย
ลง ครับ ลงไปแล้วเด้อครับ พี่น้อง เดี๋ยวจังใดให้เพิ่นสรุปอีกเทื่อนึงครับผม แต่ว่าลงไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ ครับ
อ่ามีตัวหลักหลักหน่วยเติมเนาะ
ครับผม
ของมาลางเฮาบัดนี้
ครับ
ลางมันก็เฮ็ดง่ายอยู่แล้วเฮ็ดแล้วก็ตกปกล็อกออกมาตัวเดียว
ครับ
สิแม่นบ่แม่น
ตกตกหลอก
เออ วันนี้ก็ วิ่งตัวเดียวก็วิ่งสาม
สาม ครับผม
อันก็ อันนี้เลขประกบมันแทนที่มันสิได้สามสามตัวสามคู่เนาะ มันกลายเป็นนั่นมันกลายเป็นเลขเบิ้ลไหม
ครับ โอ้มันก็น้อย
วันนี้มันก็ได้เลขสองก็เลยได้สองหาง
ครับ ครับ
ที่ไปที่ไปที่มามันได้ตัวประกบเป็นสี่เจ็ดเจ็ด
สี่กับเจ็ดเนาะ
แมน มันเจ็ดสองตัวก็เลย ประกบได้สองหาง
ครับผม
จังว่ามันสิแม่นมามันก็เลยแคบลงซะดอกคือแคบแต่มันสิบ่หลุดซะบ่ <laughs>
นี่บอดสองตัวนี่บอดสร้างลอตเตอรี่บ่ได้แล้ว
มันได้บ่ได้เฉพาะขาเจ้าของแต่ละผู้อื่นเขาสิได้อยู่นั่นล่ะ
ครับ
ขาประจำซื่อๆดอกเขาสิมีอยู่นั่นล่ะ
สามประกบสี่กับเจ็ดตัวใดเป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่
สามมันตัว
สามเนาะ สามสี่
มาสี่สามเหมือนที่สองหนึ่งบีปากอีก
สามสี่สามเจ็ด กลับไว้ก็ดีครับพี่น้องกันไว้นำ
คือบางอย่าง บ่แล้วอันบ่บ่บ่กลับบ่เอาเลยแหล้วสองหนึ่งบางอย่างนี่
ครับ
ซื้อเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งเนาะแต่ว่าไปไปเอาแต่เจ็ดสองเนาะ สองหนึ่งบ่สนบ่แล้วตัดถิ่มเสย
ครับ
มันเป็นเลขมันบ่งามเนาะจักจังไดเว้ย
บ่งามอีหลีดิภาคหลังนี่เลขออกออกบ่งามเลยเลข
อันนี้ก็ เนี่ยระวังเดี๋ยวที่สามเนี่ยบีปากอยู่เบิ่งเพียง
<laughs> สี่สามหรือสามสี่เราสามสี่
สามสี่นั่นล่ะ
ครับ
มันก็บ่งามคือเก่า
สามสี่คือออกทีหนึ่งแล้วเนาะครับ
แม่นบ่
สี่สามหรือสามสี่มีมี
จังว่าจำบ่ได้ มันเคยมีบ่
มีอยู่ สามสี่สี่สามนี่ออกทีหนึ่งแล้ว
เขาเจ้าก็สิว่าโอ้ยเลขอีหยังสิออกบ่เขาเจ้าก็สิตัดทิ้ม มาออกเลขบ่งามนี่ล่ะ
ครับ
ได้ส่ำนั้นล่ะ
สองคู่นี่
จักสิแม่นบ่แม่น
ครับ ลองเบิ่ง กันบนเป็นน้ำกันได้ครับผมว่าหันสองขึ้นบน
มันเฮ็ดมาแล้วมันชนกันเด้เห็นบ่สองงวดเลยชนกันเด้เห็นบ่น่ะอันนี้ก็สี่สามนี่น่ะ
โอ้แม่นอีหลีชนกัน
ชนชนสองงวดเลยเด้นี่ระวังไว้
ระวังเด้อครับผม ว่าหันเพิ่นก็ได้หนึ่งกับสอง บนแล้วก็มาวิ่งล่างสองอีกครับผม ก็ยังก็ยังขึ้นไปสมทบกันอยู่บนอีกอยู่
แม่น
งวดนี้ก็ได้ แปดกับสามครับผมที่ลงคลิปไปบน ล่างก็ได้สามอีก
แปดหาซื้อไว้รถพี่น้องหาซื้อไว้ติดแปดเลย
ติดแปดหาซื้อไว้เลยครับผม ครับ
จะไปบอกจะไปเสียผู้ใดว่ามันมั่นใจคักล่ะ
เน้นไปทางหลักสิบไว้ก่อนเนาะ
แม่นรูดไปโลด
รูดไปเลยครับผมรูดหลักสิบไว้ก็ได้
จะได้ก็มากคักล่ะแปดก็สักก็แล่นเอา
ครับ ถ้ามีนั่นแน่ก็ แล่นเอาครับ
ว่ามันบ่เหลือละ
สิบกว่างวดแล้วติ
ห้องเก่ามันเนาะ เฮามีห้องเก่าเนาะเฮามีห้องเก่าเฮาเบิ่งอยู่แหม
ครับ ครับผม
อันเลขปืนมามันขัดกับมันเจ้าของบัดเอียงไปนำเขาซะจังซั่นนะ
เนี่ยปัญหาเนี่ย
นั่นล่ะนั่นปัญหาบ่เชื่อเจ้าของมันส่วนมาก แม่นบ่แม่นบ่ว่าออกมาแม่นของเจ้าของซั่น
<laughs> ครับ
แต่ตอนนั้นแหละมันใจที่ดอกจะไปรวบรวมได้เลขตัวนั้นอีกเทียนึง
เอาให้ได้งวดนี้เอาให้ได้พี่น้อง เอฟซี แม่นจะคอยไปรวบรวมใส่เลขกัน หกตัวนะครับผม เลข
สิโยงเบิ่งอยู่สิยองมันอีก
อ่าเลขโยง ครับ วันนี้ก็คือล่างสามตัวเก่าเด้อครับพี่น้องเนาะได้ เพื่อสามมากก็จิว่างไปสามสี่สามเจ็ดนี่แหละครับผม บนล่างไปเลยครับพี่น้อง
คู่สองคู่หนึ่งดอกงวดนี้บ่หลาย
แมน ครับ เอา
หรือวะ
ครับผมขอมาเชียร์กับศิลปกวนพอเซียนหนองคายสำนีเด้อครับผม ครับขอบพระคุณพอเซียนหนองคายครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับงวดนี้เพิ่นได้วิ่งล่างสามเด้อครับพี่น้องสามว่าหันเพิ่นได้วิ่งล่างสองขึ้นบนครับผม ครับ อ่าพี่น้องซี่ก็ได้ฟังแล้วครับพี่น้องเนาะ เพิ่นมั่นใจเลขชุดบนมากเลยครับผมลองไปเบิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้ครับที่ลงคลิปไปมื้อวานให้มื้อก่อนเนี่ยแหละครับผม เซียนหนองคายครับ วันนี้เป็นล่างอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะวิ่งล่างสามตัวประกบ สี่กับเจ็ดครับผม ครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องสามสี่สามเจ็ดครับผมสามสี่สามเจ็ด ครับ กลับด้วยก็ได้เด้อครับผมกันไว้นำแต่ว่าเลขเพิ่นส่วนมากยืนหลักสิบอยู่ครับผมครับเอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ